โอ้ยร้อน
อุ้ยมันก็ฮ้อนนะ ประเด็นว่าก๋วยเตี๋ยวกูบ่ฮ้อน
เอ้าทำไมมีอันนี้ด้วยเนี่ย เพิ่งเห็น
ไปอยากนิ้วหน่อย
แม่ไปเบิ่งหมอลำบ่แม่มาแรง
ไปเบิ่งมาแล้ว
เบิ่งมาแล้วอีหยังเบิ่งอีกบ้านเจ้าของ
ว่าเจ้าของก็บ่ไปถ้าบ่มีงานบ่ไป
เอา เส้นเล็กครับ
เมื่อนั้นเมื่อนั้นแม่ไปอยู่ในอีสานนครศรี
เมื่อเขาสวรรค์น่ะ
อืม
อ๋อ เมื่อที่จะจอบก็สิบ่ไป
บ่ไปตัว
ไปต้องเขาต้องไปเปิดตัวสวยๆได้ไหม
เปิดมาแล้วเดี๋ยวมื้อนั้น
แม่บ้านสะพานเมืองจะไม่ไปได้ยังไงเออ
เขาแม่ปลาเส้นเล็กด้วยครับ
จ้า
เส้นเล็ก
ไม่รู้เหมือนกันถามว่าเก่งนะพี่
ที่ไหน ที่ไหน
อันบ้านโน้นท่าน
งานที่
เนี่ยบอกงานพี่บอก
งานงิ้วเหรอ
ไม่ใช่เป็นงานเป็นงานผับปลาแต่ว่าเขาเคยบ่เป็นเก็บบัตรอยู่เด้อ
งานอะไร
บอก
จ้า
จะไปกับผีก็คือมวย
วงอะไร
แต่อีสานนครศรีนี่ล่ะ
วันเนี้ย
ไม่เอา
เอาเส้นเล็กทั้งสองเลยใช่ไหมคะ
แม่แม่
แล้วก็ตำส้มตำ ไม่มีงานเพลง
มีแต่น้ำโอเลี้ยง เอาบ่ แม่ก็ เดี๋ยวจะเอาให้แต่แก้วยกล้อวะ
ยกจ้ายกขาเลยค่ะ
ยกล้อใส่นมแหน่ ได้บ่
ใส่อ่าอ่า
หน้าผากไม่หล่นปะ หน้าผากเหลินปะ
แก้วลูกแก้วโอเค
ก๋วยเตี๋ยวตอนค่ำนะคะ
อืม ก๋วยเตี๋ยว
ชื่ออะไร
อุ้ยอุ้ยเหี่ย
อ๋อ
เออมันแดงจริงแหละ
เออเดี๋ยวมันก็ขุ่น จริงๆมันก็ขุ่น สู่ความร้อน ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ ที่พงเห็ดกระลอกดีดี เอาครึ่งทางไปไหนเนี่ย อุ้ยก็หอมจะเก่ง
อืม
เก่งหอมบ่
หอม
แล้วตำระเบิดเอาเรียบร้อยแล้ว